สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2565 ค่ะ ภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการคิดนะคะ การใช้สมองเยอะ การมีเรื่องให้คิดมากคิดเยอะ หรือแม้กระทั่งบางรายจะดึงดูดเรื่องของความเศร้าความเครียดนะคะ อาจจะมีเรื่องที่คุณกังวลหรือหวาดกลัว มีเรื่องคาใจ มีเรื่องสับสนนะคะ อาจจะยังมองหาช่องทางที่จะออกทางออกยังไม่เจอนะคะ เรื่องของการงานให้ดูให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ ต้องมีความชัดเจนในการพูดคุยทำเอกสารสัญญา บางรายเกี่ยวกับเรื่องถูกหลอกถูกโกง หรือว่าหักหลัง การถูกทำดีชิงเอาหน้านะคะ ทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจคุณผิดแบบนั้นในเรื่องของการเงินการทองที่หุ้นกันก็ต้องดูให้ดีนะคะ เรื่องของการยักยอกหรือว่าคดโกง มีเรื่องใต้โต๊ะอะไรที่เรายังไม่ทราบนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลต้องหาข้อมูล หรือแม้กระทั่งคุณเองนะคะ ที่ต้องไปติดต่อประสานงานอยากให้ราบรื่นนะคะ อาจจะต้องมีของขวัญของฝากติดไม้ติดมือแบบนั้นนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไป เกี่ยวกับตัวแปรภายนอกนะคะ คนอื่นอาจจะมา เบียดเบียน หรือว่าเรื่องของลูกหนี้เจ้าหนี้ต่างๆ ต้องมีการเจรจาให้ชัดเจนนะคะ อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้จะซื้อของนะคะ หาของเข้าบ้านก็ต้องดูให้ดี อาจจะได้ของมีตำหนิ หรือไม่ตรงปกเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพอาจจะเป็นคุณเองหรือคนในครอบครัวนะคะ ที่ล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าป่วยกระทันหันขึ้นมาได้ บางรายเกี่ยวกับระบบธาตุน้ำนะคะ เลือดทางเดินปัสสาวะ เรื่องของน้ำเหลืองต่างๆนะคะ ก็ดูให้ดีในการดื่มกินนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจรีบร้อนนะคะ อาจจะเห็นคนที่ไม่ดีเป็นคนดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้เวลาหรือว่าเปิดใจกว้างๆนะคะ ค่อยๆให้เวลาตัวเองได้พิสูจน์ความรักครั้งใหม่นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้ คู่ไหนที่ ใจเย็นนะคะ ก็คุยกันเปิดอกเคลียร์ในเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ ก็จะราบรื่นไปได้นะคะ บางคู่อาจจะมีเรื่องระแวงแคลงใจเรื่องของมือที่3 ความลับนะคะ หรือว่าเรื่องที่ไม่ได้เปิดอกคุยกันมานานนะคะ อาจจะถึงเวลาแล้วในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ